ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็ มาเจอกับมาบามารีอีกครั้งวันนี้คือแบบไม่มีวิกเราเป็นหน้าที่แบบอยู่มาตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้านะคะ แต่งหน้าตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ รีวิวรองพื้น cushion ของลามิล่านะคะอะไรอย่างนี้ก็หน้านี้เป็นหน้าที่อยู่ทั้งวันนะคะ แล้วก็วันนี้เราเห็นรูปปกแล้วว่าจะมาทำอะไรก็คือการรีวิว cleansing ที่โด่งดังมากใน เอส เอ็น เอส ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Twitter Facebook Oh my god เขาจะดังมากใน ไอ จี เนอะเพราะว่าแม่ค้าก็จะเยอะอะไรเงี้ยเราก็สอยมาอันนึงนะคะ แต่จริงๆไม่ได้อันนึงหรอก อันนี้เป็นอันที่สองแล้วที่สอยมานะคะ คือ เออเป็นสิ่งที่อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนก็คือ อันนี้เลยนะคะ นี่คือ คลีนซิ่ง นมแพะนะคะ จากแบรนด์ ซิส นะคะ คือเห็นมาสักระยะเป็นปีแล้วน่าจะเป็นปีแล้วก็สนใจอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังแบบเอ๊ะอะอะไรเงี้ยอยู่ก็อ่ะในเมื่อแบบ ad มันเยอะแม่ค้าก็เยอะก็เลยสอยมาดูนะคะ อันเนี้ยเป็นขวดที่สองนะคะ ขวดแรกใช้หมดไปว่า ใช้ดีจริง แต่ว่าเราเพิ่งมารีวิวกันนะ เพราะว่าช่วงนี้ปามไม่ได้ไม่ได้อัดรีวิวเลยค่ะ ไม่ได้อัดรีวิวประมาณสองสามอาทิตย์แล้ว ที่ทุกคนเห็นคลิปกันคือเราอัดไว้แล้วก็สต็อกไว้แล้วก็เหมือนลงให้ดูอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมา clean ให้ดูนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีรองพื้นเนาะลามิล่าแป้งโนโว ตาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าอายแชโดว์ของซีซีเนาะอายไลเนอร์ของอะไรวะกุยกามินะคะ แล้วก็มาสคาร่าของนีคาร่านะคะกับโฮไลฟ์คิ้วก็เป็นกุยกามินะคะ ก็ ลิปเลิฟอะไรก็เป็นของซักคอสเมติกอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เอ่อ makeup เราไม่ได้กันน้ำนะคะ แบบว่าเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องการกันกันน้ำอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มแรกค่ะสำลี จริงๆแบรนด์เขาเพิ่งมีสำลีขายนะ แต่ว่าปามไม่ได้สนใจสำลีเขาปามรู้สึกว่ามันใช้สำลีอะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็ เหยาะเหยาะออกมาเลย เออ ลืมบอกขนาดนะคะ อันนี้เนี่ยมีขนาดถึง สองร้อยมิลลิลิตร ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขามีโปรอะไรมากมายในช่วงแบบ อาจจะเป็นช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เดือนแปดก็จะมีคือ ข้อดีของเขาเลยคือปามชอบตรงที่ว่า อ่า คือตัวน้ำนมที่เคยใช้มันจะลื่น แบบลื่นผิวแล้วรู้สึกมันอะขนาดปามเป็นคนผิวแห้งนะ มันจะรู้สึกมัน แต่ว่าตัวเนี้ยไม่รู้สึกมัน มันจะเป็นความแบบคลีนสะอาดเลยนะคะ แล้วก็เหยาะมานิดเดียว แล้วก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างดี มีกลิ่นนมแหละ แต่ว่าปามรู้สึกว่าเหมือนกลิ่นขนมปังอบเนยมากกว่านมอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะคลีนให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ก็จะวนยังไงก็ได้ อ่ะ วนตามเส้น อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รูขุมขนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะแปะไว้ก็ได้นะทุกคน แต่ว่าปาล์มอ่ะไม่ชอบแปะ ปาล์มรู้สึกว่าปาล์มรำคาญ เนี่ย ทุกคนมันค่อนข้างที่จะ เอ่อสะอาดอะสะอาดดีเลยแหละนะคะ ส่วนช่วงตาเนี่ยก็อ่ะแปะไว้นิดนึงแล้วค่อยเหมือนแบบลูดออกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วที่สำคัญคืออ่ะเนี่ย อายไลเนอร์ไปแล้วนะคะที่สำคัญคือตัวเนี้ยไม่แสบหน้าไม่แสบตาเลยแบบว่าเฮ้ย ของในเน็ตก็คือดีจริงคือเรารีวิวของในเน็ตมาก่อนกันก็เยอะนะคะแล้วตัวเนี้ยคืออยากจะให้ลองเพราะว่าชอบจริงนะคะเนี่ยมาสคาร่าที่เป็นแบบมาสคาร่า waterproof อย่างเงี้ยก็คือเอาอยู่เนี่ยแปะลงไปเนี่ย คือมันไม่แสบตา คือบางแบรนด์คือแบบเหี้ยแสบตาชิบหายเลยเนี่ยตอนเนี้ยคือไม่แสบตาวันนี้ปั๊มแต่งหน้าเยอะนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าแบบเออถ่ายคลิปอะไรเงี้ยมาสคาร่ามันจะค่อนข้างกันหนะกันน้ำนิดนึงนะคะพอลูดออกมามันจะเป็นเส้นๆแบบเนี้ยซึ่งมันถือว่าค่อนข้างดีอันนี้ทิ้งไว้ในระยะแป๊บเดียวนะมันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพดีอ่ะคือปาล์มรู้สึกว่ามันมันทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีแล้วผิวไม่แห้งเอียดแล้วก็ไม่มันย่องคือบางตัวเนี่ยไม่แห้งเอียดก็คือมันแบบสมมติเป็นน้ำนมก็คือมันมันผิวขนาดว่าไปล้างหน้ายังรู้สึกมันอยู่เลยแต่ว่าตัวนี้ไปล้างหน้าแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเพิ่มเติมหรือว่ายังไงนะคะ คือค่อนข้างจะดีประมาณนี้ มาสคาร่าค่อนข้างที่จะกันน้ำนะแต่ว่าเดี๋ยวปามจะถูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เนี่ยถูถูถูเบาๆอะค่ะมัสคาร่าที่กันน้ำเนี่ยก็ออกก็ออกแล้วนะเห็นว่าเมื่อกี้ที่มันดูเยอะๆเนี่ย ก็ออกแล้วแล้วไม่ไม่แบบไม่ทำลายความเป็นขนตาของเราอะ คือเนื่องจากเขาน่าจะอ่อนโยนมากเนี่ยเห็นปะ คือแผ่นหนึ่งก็ใช้ข้างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ปัดออกไป เนี่ยสะอาดแล้ว นะคะเนี่ยประมาณอันนี้คือเมคอัพนะแล้วก็คือแบบอันที่ลบเมคอัพไปแล้วก็จะเห็นว่ามีรอยสิวขึ้นมาคือค่อนข้างที่จะสะอาดเลยแล้วปั๊มชอบมากก็คือคิดว่าคิดดูว่าใช้ไปสองสองอันเนี่ยชอบขนาดไหนนะคะคือไม่ได้บอกใครเลยไม่ได้บอกว่าซื้อคือแบบไม่อยากจะเหมือนอะไรไม่อยากจะแบบอืมโปรโมทกลัวมันไม่ดีอะไรเงี้ยไม่อยากจะฮอด้วยอะไรเงี้ยบางทีคือเหมือนแบบเออกลัวไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วคนไปซื้อตามแล้วอะไรปรากฏว่าเออเฮียดีว่ะ ดีจริงไม่จกตานะคะของดีจริงๆ เนี่ย พวกเมคอัพเนี่ยออกแล้วเนี่ยรองพงรองพื้นอะไรเงี้ย มาสคาร่าก็คือออกอยู่ออกไวเลยมาสคาร่าก็กันน้ำได้ประมาณหนึ่งนะคะถือว่าไม่ได้ไม่ได้กันขนาดนั้นแต่ถือว่า ไอตัวคลีนซิ่งนมแพะนี่เอาออกไปเลยนะคะ ปกติปั๊มใช้หนึ่งแผ่นทั่วหน้าจริงๆเพราะว่า ปั๊มเป็นคนแต่งหน้าไม่ค่อยเยอะในในชีวิตประจำวันอะนะคะลงแค่กันแดดแล้วก็แป้งนิดหน่อยอะไรแค่นี้มันลงไม่เยอะแต่วันนี้เนื่องจากว่าแต่งหน้าเยอะนิดนึงซึ่งอันเนี้ยแค่สองแผ่นสามแผ่นก็คือ เอาอยู่แล้วนะเนี่ยแล้วก็ไปล้างหน้าด้วยสบู่ภูมิพฤกษาที่เป็น my favorite ของปาล์มแค่นั้นก็คือจบ หน้าก็จะแบบเกลี้ยงไม่มีสิวอะไรอย่างเงี้ย คือ วันนี้พูดตรงๆเขาไม่ได้สปอนเซอร์อีฉันซื้อเองจากตัวแทนจำหน่ายที่เขามาขายใน ไอ จี มากมาย คุณไปหาได้เลยนะคะ แต่อันเนี้ยคือชอบจริงชอบแบบ เฮ้ยชอบแบบเวอร์เลยชอบแบบเฮ้ยชอบจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นอ่ะเหมือนขนมปังเหมือนขนมปังอบเนยเนี่ยเห็นไหม มัสคาร่าเนี่ยออกได้ค่อนข้างที่จะดีนะ ค่อยๆถูไปค่ะ ไม่ต้องขยี้แบบแรงเหมือนจะแยงแรงนะแต่สำหรับตัวปามันไม่ได้แรงนะคะ ก็ค่อยๆเหมือนแบบถูไป หรือใครแบบกลัวก็ลูดค่อยๆลูดก็ได้นะคะ อ่ะคือหน้าไม่แห้งตึงคือหน้าไม่แห้งตึงเลยแล้วก็แบบไม่ไม่มันด้วยอันนี้สามารถเช็ดได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ เอ่อตอนที่ล้างเครื่องสำอางออกคือปาล์มอ่ะเป็นคนที่ลงลงอ่าครีมเยอะในตอนกลางคืนทุกคนก็จะรู้ว่าปาล์มลงโอ้โหสิบยี่สิบตัวเลยพี่แต่ว่าตอนเช้าใช่ไหมก็ปาล์มจะล้างหน้าด้วยอันนี้ก่อน คลีนซิ่งนมแพะก่อนแล้วค่อยไปล้างหน้าด้วยสบู่พื้นปรึกษาต่ออย่างนี้ทุกวันนะคะปาล์มก็เลยหมดไวเลยเนี่ยแล้วสองร้อยมิลลิลิตรสำหรับตัวปาล์มอ่ะปาล์มใช้ได้แค่แบบเกือบเดือนนะเพราะว่าปาล์มเป็นคนที่ใช้เยอะแล้วก็ใช้เช้าดึกเช้าดึกเช้าดึกอย่างเงี้ยทุกวันมันก็เลยจะหมดไวนะคะก็ นิดนึงอะนะก็ราคามันสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยมิลลิลิตรปาล์มว่าถือว่าค่อนข้างดีแล้วแบบตัวแทนจำหน่ายเขาให้ของแถมดีเยอะนะบางบางร้านคือให้จุกมากยังไงก็ลองไปดูใน ไอ จี ได้นะคะบาบาบาโหมีขายเยอะแยะก็แนะนำให้ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายจะดีกว่านะคะเพราะว่ามันก็เป็นของแท้นะคะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะคะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย